แกชื่อตายอดประสบการณ์หลอนตอนบวช ผมเป็นลูกชายคนเดียวของครอบครัว จึงต้องมีการทดแทนพระคุณบิดามารดาด้วยการอุปสมบทสร้างบุญกุศลเพื่อเป็นบุญใหญ่ให้กับท่าน เริ่มจากพิธีการแห่นาค ผมจะนั่งอยู่ท้ายรถของพ่อโดยมีลุงเป็นคนขับ มีญาติพี่น้องจำนวนมากรวมถึงคนละแวกบ้านใกล้เรือนเคียงที่รู้จักหน้าตากันมาคอยช่วยเหลือในพิธี ผมนั่งโดยมีพ่อกับแม่นั่งซ้ายขวา ขณะที่ตั้งขบวนเสร็จพร้อมเริ่มพิธีแห่ ก็มีหญิงแก่คนหนึ่งผมจำได้แม่นว่า แกใส่เสื้อลูกไม้สีขาวผ้าถุงสีขาว ผิวออกจะดำก้านตัวผอมสูบเดินมาใกล้ๆรถที่ผมนั่งอยู่ แกเดินมาไหว้ผมแล้วบอกกับผมว่า ยายขอทำบุญด้วยนะลูก แล้วแกก็ใส่เป็นธนบัตร100 บาทมาบนพานที่ผมถือก่อนจะไหว้ผมอีกครั้งแล้วเดินจากไป ในขณะช่วงนั้นเป็นช่วง6 โมงเช้าบรรยากาศไม่ต้องไปคิดเรื่องผีอะไรเลย ผมก็เลยไม่ได้อะไรแต่คิดว่า ผมไม่เคยเห็นหน้ายายคนนี้มาก่อน จนพิธีอุปสมบทได้เริ่มขึ้นและเสร็จสิ้นไปด้วยดี วันแรกของการเป็นพระขออธิบายก่อนนะครับ กุฏิที่ผมอยู่เป็นกุฏิไม้ข้างในกุฏิกว้างจนวังเวงเลย มีเสื่อมีเสาตกน้ำมันอยู่ตรงประตู ที่เสาจะมีจีวรผืนใหญ่พันแบบคลุมเสาอยู่ครึ่งต้น ท้ายกุฏิเป็นที่บูชาพระรัตนตรัยส่วนหลังคานี่สิเป็นแบบขือแล้วมีจีวรผืนใหญ่กางปิดไว้ ผมก็สงสัยนะครับ ถามหลวงตาท่านบอกว่า กางไว้กันความร้อนเวลาแดดส่องแรงๆกุฏิจะได้ไม่อบ ผมก็อ๋อครับ ในคืนแรกหลังจากสวดมนต์เสร็จก็เตรียมตัวจำวัด ด้วยความที่ไม่คุ้นที่ผมก็นอนไม่หลับหรอกครับ และด้วยบรรยากาศที่เงียบมากๆทำให้ผมได้ยินเสียงเสียงหนึ่งเป็นเสียงรถเข็น รถเข็นที่ลูกศิษย์ไว้ใส่ของเข็นตามพระสงฆ์ เสียงมาจากทางด้านล่างของกุฏิ ผมก็สงสัยว่าจะเป็นตายอด ตายอดคือเด็กวัดที่นี่ครับแต่แกแก่มากแล้วผมเคยเจอบ่อยๆเวลามาวัด ผมก็ไม่ได้เอะใจแต่สงสัยว่า นี่มันจะเที่ยงคืนแล้วนะแกจะเข็นรถมาทำไม แล้วไม่ได้เข็นแป๊บเดียวนะครับเข็นไปจนสิ้นเสียงล้อรถเข็น เหมือนเข็นไปไกลมากแล้วสักพักก็กลับมาอีกแล้ว เข็นไปกลับอยู่แบบนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ ผมกะจะออกไปดูแต่พอลุกปุ๊บหมาเนี่ยหอนปั๊บ ผมเลย ไม่ดูก็ได้เดี๋ยวค่อยไปถามแกเอาเองดีกว่า พยายามคุมจีวรหลับปราบทั้งที่ได้ยินเสียงรถเข็นทั้งเสียงหมาเห่าหอนกันทั่ววัด ส่วนคืนที่สองไม่มีอะไรเข้าสู่คืนที่สาม เป็นคืนที่ฝนตกหนักมากๆจนหน้าต่างในกุฏิสั่นเหมือนไม้ขัดจะหลุดให้ได้ ผมนอนลุ้นเลยครับคือตัวแข็งจินตนาการว่า ถ้าไม้ขัดหลุดแล้วหน้าต่างเปิดออกมา มีอะไรตรงหน้าต่างเนี่ยผมคงช็อกแน่ๆคิดเสร็จเท่านั้นครับไม้ขัดหลุดจริงๆ2 บานเลย ด้วยความที่ตกใจผมไม่รอดูว่านอกหน้าต่างนั้นมันมีอะไร นอนคุมโปงเลยครับนอนขดจนเผลอหลับไปพร้อมกุฏิชุ่มน้ำฝนที่สาดเข้ามาทางหน้าต่าง เช้ามาต้องถูเพลินเลยครับ ผ่านไปกี่คืนกี่คืนก็เหตุการณ์ก็ปกติ จนเข้าคืนสุดท้ายใกล้จะสึกแล้วผมก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับหลวงตาเลยถือโอกาสถามว่า หลวงตา โห คืนแรกตายอดแกเข็นรถดังซะผมนอนไม่ได้เลย ได้ยินเสียงเข็นรถไปมาหลายรอบเป็นชั่วโมงเลย หลวงตาท่านก็ยิ้มแล้วบอก บ้า จะเป็นไปได้ยังไง ไอ้ยอดมันเสียไปก่อนวันที่เองจะมาบวชวันเดียว ผมเนี่ยตกใจเลยครับ ลองนึกๆดูแล้วตอนมาดูที่ทางก่อนบวช1 วัน ที่วัดก็มีงานเผาศพจริงๆแต่ตอนนั้นผมไม่รู้หรอกว่าใครเสีย นึกๆแล้วก็กลัวแต่ก็ไม่เท่าไหร่เพราะอีกวันผมก็สึกแล้ว จนเข้าสู่วันสึก เลิกสึกเวลา 5:00 ผมต้องตื่น 3:00ซึ่งคืนสุดท้ายก็แอบดีใจนิดๆว่าเราทำสำเร็จแล้วจะได้กลับไปอยู่บ้านตามปกติแล้วก็เลยนอนดึก ผมนอนเกือบ 1:00และเผลอหลับไปจนถึงเวลา 3:00 กว่าๆผมได้ยินเสียงคนเคาะ แต่เสียงมันดังมาจากพื้นไม้ที่ผมนอนจนทำให้ผมตื่นขึ้น พร้อมกับพระพี่เลี้ยงเดินมาเคาะประตูกุฏิพอดีตะโกนเรียกบอกผม พระ พระ พระตื่นยัง ตื่นแล้วครับ แล้วผมก็พูดไปด้วยความไม่คิดอะไรบอก โหหลวงพี่ เคาะประตูก็ตื่นแล้ว แหม มีให้คนไปเคาะด้านล่างอีกกะเอาให้ตาสว่างเลยมั้ง หลวงพี่หันมาทำหน้าเฉยๆแล้วถามว่าใครเคาะด้านล่าง ผมก็อ้าว งั้นผมคิดไปเองมั้ง แต่หลวงพี่ยังถามอีก แล้วใครเคาะกุฏิ หลวงพี่แค่ตะโกนมาถามว่าพระตื่นยังแค่นั้นนะ เอาละสิงานเข้าผมอีกแล้ว เวลาผ่านไปจนเสร็จสิ้นพิธีลาสิกขาก็เดินทางกลับบ้าน คุยกันสนุกสนาน จนวกมาเรื่องพานที่ผมถือวันบวชนาคแม่ก็พูดว่า หนักไหมล่ะ เดินถือพานเหรียญเพียบเลย ดีนะยังมีแบงค์ร้อยใบหนึ่งที่ไม่หนัก แล้วใครใส่แบงค์ร้อยล่ะเนี่ย ผมก็บอกว่า อ้าวก็ตอนหลังรถไงมีผู้หญิงแก่ๆผมก็ระบุรูปพรรณไปให้พ่อกับแม่ฟัง พ่อแม่ซึ่งอยู่ที่นี่มานานมากรู้จักทุกคนกับงงกันว่า มีด้วยเหรอคนแก่ลักษณะแบบนี้ ผมก็ยืนยันว่าก็เขาเอามาใส่ให้กับมือเลยตอนที่อยู่หลังรถ พ่อกับแม่ก็นั่งอยู่ พ่อแม่มองหน้ากันแล้วบอกผมว่า ตอนนั้นก็ไม่เห็นมีใครนะแล้วก็ไม่เห็นมีใครใส่อะไรในพานเลยด้วย มาเห็นแบงค์ร้อยอีกทีก็ตอนพิธีอุปสมบทเสร็จแล้ว ได้ฟังแบบนั้นผมเนี่ย โอ้ย การบวชนี่เนาะทำให้เราสามารถสัมผัสกับเรื่องพวกนี้ได้มากจริงๆแต่ขอบคุณที่ไม่มาแบบแลบลิ้นปิ้นตางั้นผมคงขี้ปิ้นแทนแน่ๆคงอาจไม่น่ากลัวเหมือนที่คนอื่นเจอแต่อยากมาแชร์ประสบการณ์หลอนๆของผมครับ เรื่องก็มีเท่านี้ครับ แกชื่อตายอดประสบการณ์หลอนตอนบวช เรื่องที่สองพิธีตัดสายผัวเมียเมียเก่าความรักและผูกพัน ผมเป็นคนภาคเหนือจังหวัดแพร่เป็นบ้านเกิดผม เรื่องนี้เป็นความรักผูกพันกับเมียเก่าของผมที่เสียชีวิตไปแล้ว เมียเก่าผมชื่อติ๋วส่วนผมชื่อนบ เราแต่งงานกันได้6 ปีกว่าๆด้วยไม่มีลูกด้วยกัน เราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขจนกระทั่งเข้าปีที่7ติ๋วก็ป่วยไม่สบาย ด้วยมีอาการไอและถุยน้ำลายบ่อยๆไม่อยากอาหารไม่ค่อยจะดื่มน้ำผมจึงพาไปตรวจที่โรงพยาบาลแพร่ พอตรวจแล้วคุณหมอได้แจ้งว่าติ๋วเป็นโรคภูมิแพ้ตัวเองบกพร่อง โรคเดียวกับนักร้องราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นแหละครับ คุณหมอสั่งยาแล้วให้ไปรักษาตัวต่อที่บ้านแต่อาการไม่ดีขึ้นเลยมีแต่ทรุดลง ผมพาไปรักษาทุกที่ทั้งหมอแผนปัจจุบันยันหมอไสยศาสตร์แต่ก็ไม่ดีขึ้น ทานข้าวดื่มน้ำได้น้อยมากจนร่างกายผายผอมจนกลายเป็นคนไข้ติดเตียง จนกระทั่งรักษาทุกทางแล้วก็ไม่สามารถยื้อชีวิตติ๋วไว้ได้ แล้วเธอก็เข้าขั้นโคม่า ก่อนติ๋วจะเสียชีวิตเธอบอกกับแม่ยายผมว่า เธอจะกลับมารับผมไปกับเธอด้วยเพราะตอนอยู่ด้วยกันเรารักกันมาก เมื่อเธอเสียชีวิตลงผมก็ได้จัดงานศพให้เธออย่างดีที่สุด ตอนคืนสวดไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเลย แต่เรื่องมาเกิดหลังจากวันเผาศพของเมียผม วันที่เผาศพเป็นฤดูหนาว วันนั้นพ่อผมเขาเป็นห่วงผมพ่อกลัวว่าติ๋วจะมาเอาผมไปอยู่ด้วยเลยให้ทำพิธีตัดสายผัวเมีย พิธีนี้จะทำหน้ารถบรรทุกศพไปป่าช้าในวันเผาเป็นพิธีกรรมทางเหนือนะครับ พิธีนี้ผมต้องตัดสายผัวเมียกับคนตายและผูกด้ายสีแดงผูกไว้ที่คอตัวเองและไม่ให้ไปเผาศพเมียตัวเองด้วย พอทำพิธีเสร็จผมต้องเดินไปข้างหน้าห้ามเหลียวกลับมาดูโลงศพอีกเป็นอันขาด จะมีญาติเอารถมารอข้างหน้าแล้วผมต้องเดินขึ้นรถกลับบ้านเลย พอผมกลับถึงบ้านโดยที่ไม่ได้ไปเผาศพแฟน ผมเสียใจมากก็เลยซื้อเหล้ามาดื่มกับเพื่อน 4-5 คนเพื่อนก็คอยปลอบใจให้ผมคลายเสียใจ ผมนั่งกินเหล้าไปสักพักฝนก็ตกลงมาตอนนั้นเวลาน่าจะ 4 ทุ่มกว่าๆแล้วครับ ฝนตกลงมาจนอากาศเริ่มหนาวจู่ๆก็มีเสียงหมาหอนขึ้นตรงปากซอยบ้านผม ทุกคนต่างแปลกใจและมองหน้ากันไปมาแล้วถามกันไปมาว่า คืนนี้หมาทำไมถึงหอนหนักแบบนี้ สักพักหมามันหอนจากปากซอยเข้ามาเรื่อยๆจนถึงปากประตูบ้านผม ผมเลยพูดกับเพื่อนว่า ติ๋วคงมาตามหาผมแน่ๆเพราะผมไม่ได้ไปเผาศพ ทุกคนต่างมองหน้ากันทำหน้าเลิกลัก แล้วหมามันก็เงียบไปจากประตูบ้านผม พวกเราเลยเลิกวงเล่ากันต่างแยกย้ายกันกลับบ้านตัวเอง พอเพื่อนกลับกันหมดแล้วผมก็ไปอาบน้ำเข้านอนและหลับไปเพราะความเมา มาสะดุ้งตื่นตอนดึกมากแล้วอาจจะตี 2 ตี 3ประมาณนี้เพราะรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองผมอยู่ผมจึงเปิดไฟตรงหัวนอน ผมก็เห็นร่างของติ๋วยืนอยู่ตรงประตูและจ้องมาทางผม ด้วยความกลัวผมจึงตะโกนเรียกพ่อแม่ที่ชั้นสองจนพ่อกับแม่ลงมาหาท่านก็ถามว่าเป็นอะไร ผมก็บอกท่านว่าติ๋วมาหา พ่อผมก็พูดว่า ขนาดตัดกรรมกันแล้วยังมาสงสัยจะมาพาไปด้วยจริงๆ รุ่งเช้าพ่อก็พาผมไปหาพระที่วัด พระท่านก็รดน้ำมนต์และให้สายสิญจน์มาพันรอบบริเวณบ้าน พอตกดึกคืนถัดมาก็มีเสียงคนเดินรอบบ้านหมาก็เห่าหอนเรื่อยๆทั้งคืน เสียงฝีเท้า ผมพ่อกับแม่จำได้ดีว่าเป็นเสียงฝีเท้าของติ๋วแน่นอน พ่อแม่และผมต่างใจหวั่นๆแต่ไม่ถึงกับกลัวเพราะเข้าใจว่าติ๋วคงมาตามหาผมด้วยความผูกพันกัน พระท่านบอกว่า วิญญาณคนตายจะวนเวียนกลับบ้านอีก7 วันเขาถึงจะหายไป ทุกๆคืนจะมีเสียงฝีเท้าเดินรอบบ้านทั้งคืนเธอคงเข้ามาไม่ได้ จนกระทั่งนานวันเข้าเสียงเดินนั้นก็หายไป เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่ผมเจอมากับตัวเอง ตอนนี้ก็เป็นเวลา13 ปีแล้วที่เธอจากไปแต่ผมก็ยังรักเธอเสมอครับ เรื่องก็มีเท่านี้ครับ พิธีตัดสายผัวเมีย ขอบคุณเรื่องราวจาก Facebook คนธรรมดานะขอบพระคุณครับ และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใดแอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ